พี่หนูมาอะไรคะ
มาทำ
ทำอะไรจ๊ะ
เขาเรียกว่าอะไร
ตบประทาย อันนี้เขาเรียกว่าตบประทาย เขาเรียกว่าตบประทายบ่แม่นี่
เออเขาเรียกตบประทาย
ก่อพระเจดีย์ทราย
เออก่อพระเจดีย์ทราย เทียนข้างบนหมดแล้วเหรอเทียนข้างบน
หมดแล้ว
เทียน น่าจะหมดแล้ว
หมดแล้ว
มีอีกไหมอ่ะแม่
ก่อพระเจดีย์ทราย
โอ้สวยมากๆเลย นี่เห็นไหม
มันไม่ขึ้น
ก่อพระเจดีย์ทราย
หมดเทียนหมดแล้ว
ไม่เป็นไร
เนี่ยมีไฟยายสวยแล้ว สว่างแล้ว
มีวิธีทำอยู่ เอาเทียนทั้งหมด
สี่เสียบตัวนี้
เสียบตรงไหน
นี่แหละ มันใหม่
เธอมันเป็นไหม แม่ ไหนเทียนแม่
นี่ เอามาสูบลงในนี่เลย
ยาวอยู่
นี่เอามาใส่นี่
นี่
ละ
เนี่ยสวยมาก
เทียน
เขาเอิ่นว่า บุญเบิกบ้าน
บุญเบิกบ้าน
ชาวบ้านก็สิเอาทรายเข้ามาในวัดบ่แล้วก็เป็นการก่อพระเจดีย์ทราย
เอาเป่าเป่า
เป่าทำไม
ไม่ใช่เป่าเค้กเนาะ
ไม่ใช่เป่าแต่ไปตั้งตรงนู้นน่ะ
มันจะได้สว่าง นี่ไงมาตั้งตรงนี้ไง นี่นี่นี่
เอามาเอาออก เอาไฟออกแล้วค่อยเอานั้น
โอ้ยจะเอาออกทำไม
นี่
จะหยดใส่มืออะไร
นั่นเห็นไหม นี่เหมือนเค้กเลย เขาเรียกว่า
เต็ม
เรียกว่าก่อพระเจดีย์ทราย เอาบ้านเฮาเฮ็ดแบบนี้บ่นี่ มีแต่บ้านนี้บ่เฮ็ด
เดี๋ยวเทียนเต็มอยู่นี่ไต่อยู่บ่
บ่
ไต่ไหม
ได้
หนูไต่ไหม
ได้ให้เพิ่นสว่าง
โอ้ ขีดก็บ่ได้เนาะ
เอาใส่อันนี้
โอ้ยไปเป่าทำไม
เรามาช่วยเพื่อนแล้วนี่
ไต่ เอาจุด
จุดเทียนให้สว่าง
ของแม่ได้นี่ตุบ
นี่
ของแม่ตุบได้นี่ เอามาจากบ้านได้นี่
แม่ แม่
อย่าเป็นงอๆแง่ๆหลาย
มึงจะไปเป่าทำไม
ใส่นี่ไง
เอ้า คงมันสีไหม้มือหนูแล้ว
ย่านบ่คือ
เราใส่
มา เอาในบ้านเพิ่นสิจุดติมื้ออื่น
จุดตัวเฮ็ดจังซี่แล้ว
ตอนแลงน่ะ
แม่น ยามมื้อแลงจั่งซี้แหละ
โอ้ยตอนแลงเรามา
มาเดึกได้ก็บ่ทันหรอก
เดี๋ยวตอนแลง
ทุ่มหนึ่งมันสวด เอ้ยทุ่มหนึ่งมันสวด
คนก็สิบ่มาหลายกว่านี้อยู่
นี่เดี๋ยวขันกูได้นี่กูมาแต่เฮียนได้นี่
บ่
แม่นหมด
เขาเรียกว่าก่อพระเจดีย์สายตบประทายที่เพิ่นเอิ้น ตบประทาย
อันเล็กๆก็ไม่มีอันเทียนแม่
นี่
เทียนหมดแล้ว เทียนหมดแล้ว
พอละมั้ง
ก็แบ่งจากส่วนอื่นก็ได้ไม่ใช่เหรอ
แบ่งมาจากไหนมันหมดแล้ว
โอเค พอแล้ว
มันหลุด
ไปฮะนี่